กำลังจะมากินทาร์ตสับปะรด และก็จะบอกว่าตอนนี้เจ๊กวางเปิดรับออเดอร์ ทาร์ตแมวยักษ์สับปะรดแล้ว เสียใจด้วยที่สตรอเบอรี่ไม่ได้นะไม่มีเพราะว่าสตรอเบอรี่มันมีเป็นช่วงค่ะ ช่วงนี้หมดไปแล้วเสียใจ แต่ไม่เป็นไรเพราะทาร์ตสับปะรดก็ดีงามมาก เดี๋ยวจะมากินสับปะรด เป็นแมวที่อ้วนพุงใหญ่มาก ทาร์ตแมวยักษ์ดูดิ หนาตุบ น้องแมว แล้วก็อ้วนหนามากไส้ตูมตาม อือ อร่อยมาก เอาไปให้ใครชิมทุกคนต้องบอกว่า ใครเลย อร่อยมากสตรอเบอรี่ถ้ามีเมื่อไหร่ เดี๋ยวบอก ตอนนี้เอาสับปะรดก่อน อืม เราให้ดูไส้ ดูไส้เยอะมาก พอเรากัดไปแป้งมันจะมาคุมมองไม่เห็น ดูไส้เยอะมาก ตัวแป้งอะ ตัวทาร์ตอะ ตัวทาร์ตก็อร่อยมาก แล้วไส้ก็ดีมาก ดูดิ เห็นใยใยไฟเบอร์ไหม เป็นสับปะรดจริงจังอะ อร่อยมาก กินกัน นี่ ทาร์ตน้องแมวยักษ์ เป็นสับปะรด อ้วนบึกทุกอัน เธออ้วนบึกทุกอันนะ บอกก่อนว่าแบบอ้วนบึกทุกอัน กินตูดมั้ง อือหือ อร่อยมาก ไปลองกันเอง ดีงามมากไส้โคตรเยอะ ดูไส้ดิ คือถึงตรงนี้เลยอะ ถึงตรงปลายแล้วอะโอ้ยอร่อยมาก ขอคำเดียวเลยกัน อืม อร่อยมาก อร่อยมาก เดี๋ยวกินอีกอันหนึ่งเจ๊กวางเปิดรับออเดอร์แล้วอยากทักไปหาเจ๊กวางเลยนะ แอท บี เค เอ็น เค หนึ่งสาม มีแอดนะจ๊ะ มีแต่สับปะรดนะ สตรอเบอรี่ถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอก ไปละบ๊ายบาย จุ๊บ